จากการแข่งขันอันทรงเกียรติ Hino Smart Driver Contest ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปรับตัวให้เข้ากับยุค New Normal แต่ยังเข้มข้นและเร้าใจเหมือนเดิม การค้นหานักขับขั้นเทพในยุคออนไลน์ กับกิจกรรมค้นหาสุดยอดนักขับ HINO CONNECT ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆ ตามเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง เป็นเจ้าของรถหรือพนักงานขับรถที่มีใบอนุญาตขับขี่ตรงตามรถที่เข้าร่วมกิจกรรม สอง ใช้รถบรรทุกฮีโน่ที่ติดตั้ง HINO CONNECT พร้อมเครื่องรูดการ์ดและเปิดสัญญาณเชื่อมต่อตลอดการเข้าร่วมกิจกรรม
ฮีโน่คอนเน็คสวัสดีค่ะ
สาม รถที่ใช้ในการแข่งขันต้องเป็นรถที่ตรงตามมาตรฐานการผลิตของฮีโน่ไม่มีการดัดแปลงสภาพรถบรรทุกทั้งในระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง ระบบเบรก หรือช่วงล่างใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ไม่จำกัดประเภทตัวถังและน้ำหนักบรรทุก แต่ต้องไม่เกินที่กฎหมายกำหนด ระยะเวลาการสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งประเภทของการแข่งขันออกเป็นทั้งหมด หก ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง รถบรรทุกฮีโน่ เอ็กซ์ แซด ยู ทั้งในรุ่น สี่ และ หก ล้อ ประเภทที่ สอง รถบรรทุกฮีโน่ เอฟ ซี หก ล้อ ประเภทที่ สาม รถบรรทุกและรถหัวลากฮีโน่ เอฟ จี หก ล้อ ประเภทที่ สี่ รถบรรทุก สิบ ล้อเพลาเดียวในรุ่น เอฟ แอล และแบบยกเพลา ประเภทที่ ห้า รถบรรทุก สิบ ล้อในรุ่น เอฟ เอ็ม และ สิบสอง ล้อในรุ่น จี วาย และประเภทที่ หก รถบรรทุกหัวลากในรุ่น เอฟ เอ็ม หรือ สิบ ล้อยกเพลาในรุ่น จี แอล และหัวลากแรงม้าสูง ฮีโน่ เจ็ดร้อย Splendor เริ่มการแข่งขันเก็บคะแนนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากสมัครเรียบร้อย ช่วงกิจกรรมเพียงแค่บิดกุญแจ รูดใบขับขี่ ก็เริ่มเก็บคะแนนได้ทันที
Wow!
โดยคะแนนจะคำนวณจากระบบ Telematic HINO CONNECT ทางด้านพฤติกรรมการขับรถอย่างประหยัดและปลอดภัย ดังนั้นถ้าใครมั่นใจ ขับดี ประหยัด ปลอดภัย มีลุ้นรางวัลอย่างแน่นอน อ่ะอ่ะอยากรู้ละสิ รางวัลมีอะไรบ้าง งั้นมาฟังกันเลย รางวัลชนะเลิศในแต่ละประเภท ผู้แข่งขันจะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่น บาท พร้อมโล่เกียรติยศ และเจ้าของกิจการจะได้รับคูปองส่วนลดบริการและอะไหล่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และค่าบริการรายปี HINO CONNECT ฟรี หนึ่ง ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในแต่ละประเภท ผู้แข่งขันจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาท พร้อมโล่เกียรติยศ และเจ้าของกิจการจะได้รับคูปองส่วนลดบริการและอะไหล่มูลค่า เจ็ดพัน บาท และค่าบริการรายปี HINO CONNECT ฟรี หนึ่ง ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในแต่ละประเภท ผู้แข่งขันจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมโล่เกียรติยศ และเจ้าของกิจการจะได้รับคูปองส่วนลดบริการและอะไหล่มูลค่า ห้าพัน บาท และค่าบริการรายปี HINO CONNECT ฟรี หนึ่ง ปี รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า แปดแสน บาท ว้าว สุดยอด ร่วมให้กำลังใจ ลุ้นกันว่าใครจะเป็นสุดยอดนักขับ HINO CONNECT ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ที่แน่ๆ การแข่งขันมันๆ กับรถบรรทุกที่ดีที่สุดมีแต่ฮีโน่เท่านั้น